สวัสดีครับแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนคือวันนี้เราจะมาเป็นคนไร้บ้านที่อเมริกาหนึ่งวันนะครับ
คุณรู้หรือไม่ที่อเมริกามีปัญหาเรื่องคนไร้บ้านครับยิ่งโดนโควิดมาเนี่ยยิ่งเป็นปัญหายิ่งใหญ่นะครับจนถึงทุกๆวันเนี่ยมีคนไร้บ้านจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นสี่ร้อยหกสิบหก คนนะครับที่รัฐผมแอริโซนาครับเป็นอันดับที่ สิบสี่ นะครับแล้วมนุษย์เราต้องการอะไรเพื่อจะดำเนินชีวิตได้เราไปหาข้อมูลมาในเว็บไซต์ NASA แล้วเขาบอกว่าเราต้องการสี่อย่างอาหารน้ำเปล่าอากาศแล้วก็ที่หลบภัยด้วยนะครับในวันนี้ผมจะต้องหาสี่อย่างนี้ให้ได้
โอเคครับน้องๆก็ตอนนี้เรามีกระเป๋าทุกอย่างแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สวนนะครับผมก็ที่สวนก็จะมีคนเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวที่นั่นเราก็จะแบบว่าลองขออาหารดูว่าเขาจะแบบมีอาหารให้เราหรือเปล่านะครับน้องๆเดี๋ยวเดินต่อนะครับเดินต่อครับ มาถึงสวนนะครับเดินมาไกลพอสมควรนะจริงๆนะแล้วต่อจากนี้เราก็จะเอากล้องหลักที่เรากำลังจะถ่ายอยู่เอาไปเก็บนะครับในส่วนของกล้องที่เราจะใช้นะครับก็จะมีกล้องหลักที่อยู่ในนี้นะครับทุกคนมันจะเป็น GoPro อันเล็กๆเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ GoPro เนี่ยในการทำอะไรต่างๆนะครับตอนนี้เราจะพยายามแบบว่าหาอาหารนะครับก่อนที่มันจะเริ่มดึกนะครับทุกคนไปสู้ต่อนะครับ วันนี้ ต้องสู้แบบว่าอีกยาวนะครับครับน้องๆเราแบบว่ารู้สึกว่าน่าจะทำป้ายสักหน่อยเพื่อแบบลองขออาหารนะครับคือเราก็เคยแบบเห็นคนอื่นเขาเขาก็เขาแบบว่าทำกันนะครับว่าเราจะแบบว่าเขียนอะไรที่แบบก็ตลกพอสมควรนะครับก็คือแบบว่าเราไม่อยากจะซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับแต่คือแบบมันก็เป็นเรื่องกินนะครับเราก็ต้องซีเรียสสักหน่อยครับก็ต้องแบบก็ต้องหาอาหารไทยได้นะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ซื้อนะครับถ้าก็รู้ว่าหาไม่ได้ก็คือไม่กินนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเขียนก่อนนะครับก็นี่นี่นะครับน้องๆป้ายที่เราจะใช้นะครับน่าจะไปยืนตรงถนนแล้วก็ลองขออาหารดูนะครับทุกคนดูว่า อ่าชีวิตของคนไร้บ้านจริงๆมันก็จะเป็นยังไงนะครับทุกคนยังไงก็ไปลุยนะครับ
ผมก็เริ่มยืนขอทานสักหน่อยนะครับแต่ทีเนี้ยโหมันยากมากๆอ่ะคนไม่ได้สนใจเราคนแบบไม่ได้อะไรกับเราเลยเราก็ทำตั้งแต่มีแสงจนถึงแสงหมดนะครับจริงๆแล้วเราย้ายที่ไปเรื่อยๆด้วยนะครับน้องๆผมก็ขอทานไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมอ่ะเจออะไรสักอย่าง ผมก็เจอ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็คือมันเป็นอย่างเนี้ยปกติมันจะไม่มีแล้วมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่สะอาดไม่อะไรเลยแต่สำหรับผมมันก็คือสว่างเพราะว่าผมปวดขี้
นี่ครับน้องๆในที่สุดเราก็หาห้องน้ำที่เราว่าสามารถใช้ได้นะครับเรารู้สึกว่าน่าจะขอทานแถวแบบพวกร้านอาหารอะไรต่างๆนะครับไปลุยต่อนะครับสภาพค่าเนาะ เหม็น เหม็นชิบหาย
คุณไม่เข้าใจหรอกว่าสองอย่างที่ยากที่สุดก็คือการเดินไกลเดินตลอดแล้วก็รอคนอื่นให้อาหารกับเรานะเว้ย เมื่อก่อนผมก็ทำอะไรบ้าๆบอๆคนยังไม่ได้รังเกียจเรามากขนาดนี้ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ครับผมทำได้อย่างเดียวก็คือรู้สึกว่าคนเกลียดเราจริงๆอ่ะ
น้องๆก็คือว่าเรานั่ง ขอทานตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะ มีกลุ่มหลายคนแบบว่าเดินผ่าน ยังไม่มีใครให้อาหารกับเราเลย เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าน่าจะย้ายที่ก่อนนะครับ เอาจริงๆนะแฮดว่าเนี่ยตั้งแต่เราเป็นคนไร้บ้านนะ เราก็แบบ มีพลังวิเศษนะครับ ก็คือว่ามันก็เหมือนกับว่าคนแบบมองเราไม่เห็นนะเว้ย เหมือนกับว่าเราแบบ invisible เลยครับนี่ ก็คือคนก็จะแบบพยายามที่จะมองที่อื่น ไม่ได้มองที่ตัวเรานะครับทุกคน เดี๋ยวไปลุยต่อ
บอกเลยว่าตอนนี้ผมหิวมากๆอ่ะ คือแบบหิวที่สุดเท่าที่ผมเคยหิวมาก่อนนะจริงๆ แล้วก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ พยายามที่จะแบบหาที่ที่จะขอทานจนกระทั่งเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับน้องๆ เฮ้ยเมกามันก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ครับน้องๆตะกี้เราแบบว่าไปขอทานใช่ไหมมีแบบพวกป้ายมีทุกอย่างครับ ก็ ไม่มีใครสนใจแล้ว แต่ตอนนี้อยากจะมาเปิดกระเป๋าโชว์ให้ดูว่าเรามีอะไรบ้างครับทุกคน ก็ครับจะมีแบบว่าน้ำเปล่านะครับเสื้อกันหนาวแล้วก็ปูที่นอนด้วยนะครับอ่าเราแบบว่าเตรียมตัวมีแค่นี้นะครับ ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยนะครับน้องๆเราจะ ไปหาที่นอนต่อไปนะครับ ที่สวนแถวนี้เลยนะครับ อาจจะแบบไปลองหาอาหารต่อไปก็ได้นะครับ ยังไงก็เจอกันนะครับทุกคน คืนนี้ก็คงอีกยาวนะครับ เดินครับเดินยาวเลยครับ ผมไม่เคยเดินแบบว่ายาวขนาดนี้เมื่อก่อนจริงๆนะ เดินเยอะมากกว่านี้ นี่ครับน้องๆ ตรงนี้มันจะเป็นที่นอนของเราครับในวันนี้เราคือแบบบอกเลยว่าเราเดินมาไกลแบบโคตรโคตรเลยนะ คือแบบว่าปวดขามากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้ก็มาปูที่นอนทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าที่นอนของเรามันจะเป็นยังไงบ้างครับ เตรียมให้เสร็จแล้วนะครับผมนี่ฮะก็ ปูที่นอนเรียบร้อยครับผมแล้วก็มีผ้าห่มของแฮทซึ่งมันก็เป็นเสื้อนะครับผมของพี่สาวนะ เออ ก็ตามนั้นนะครับผมเอาจริงๆนะคือแบบก่อนนอนแฮทก็ไม่เคยแบบว่าแบบ อยากกินข้าวมากขนาดเนี้ยขนาดเรากินแต่เช้าอ่ะกินข้าวเช้าวันเนี้ย แต่แบบว่าแบบ ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นอ่ะเออจริงครับข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินด้วยอ่ะแต่เอาจริงๆเราก็ยังโชคดีที่แบบว่า ก่อนหน้านี้เราอยู่ที่บ้านก็เลยกินข้าวได้แต่แบบคนไร้บ้านถ้าเกิดว่าเขาแบบหาข้าวไม่ได้ก็คือต้องอดทั้งวันอะไรอย่างงี้ครับทุกคน ฝันดีนะครับผม
น้องๆก็คือตอนนี้แบบว่า มันก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่อ่ะ ก็มันหนาวนิดหน่อยด้วยอ่ะอืม ตอนนี้คือถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆแล้วก็ไม่รู้อ่ะแบบมัน มันนอนไม่หลับอ่ะ วันนี้แบบว่า มันก็ยากแหละ แบบ คนก็มองเราเหมือนว่าเราไม่ได้เป็นคน เดินก็ต้องเดินเยอะ อาหารก็ไม่ได้กิน คือบอกเลยว่าประสบการณ์นี้มันโหด แล้วแฮทไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปแต่ ลองให้เฉย ลองจริงด้วย เดี๋ยวเราขอแบบว่า พยายามนอนต่อนะครับน้องๆฝันดีครับ
อรุณสวัสดีครับน้องๆนะฮะ เราก็ตื่นมาเอาจริงๆก็คือไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนได้นอนหรือเปล่านั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอาหารต่อไปนะครับซึ่งเราจะไม่ได้ขอทานนะครับคือแถวเนี้ยเขาก็จะมีแบบว่าอ่าแบบที่แจกอาหารให้คนไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปแวะไปดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ที่นั่นเราน่าจะได้เจอแบบว่าคนไร้บ้านอีกเยอะมากมายด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าก็ต้องเดินนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินแล้วนะครับทุกคน ต้องเดินแต่เช้าครับไปหาอะไรกินนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดว่าหาอะไรกินได้ก็คือว่าเราครบทุกอย่างแล้วนะครับทุกคน โอเค ไปกันนะครับ
อ่าทีนี้เรากลับมาทำอะไรที่เราคุ้นเคยอย่างดีนะครับน้องๆการเดินครับผมแต่รอบนี้รู้สึกว่ามีกำลังใจมากๆเพราะว่าเรารู้ว่าเดินเสร็จแล้วจะได้กินอาหารได้แน่นอนครับแต่ระวังการเดินเราก็เจออะไรที่น่ากลัวพอสมควรนะครับพวกอันนี้นะครับนี่ฮะเมืองไม่ต้อนรับเรานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เจอคนไร้บ้านด้วยนะครับนี่ฮะจะเป็นที่ที่เราจะได้กินอาหารฟรีนะครับขอไม่บอกชื่อแล้วละกันเนาะไอซีฟ้าตรงเนี้ยมีที่อาบน้ำด้วยนะครับเขาจะมีการแจกเสื้อผ้าให้คนไร้บ้านด้วยครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปนะครับ แอบเข้าไปดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะมีอาหารแบบไหนด้วยนะครับ นี่ฮะเข้ามาแล้วเรียบร้อยจริงๆมันก็เต็มพอสมควรนะคนก็เยอะอยู่เด้อ เยอะมาก แล้วนี่อาหารของเราในวันนี้เฮ้ยดีใจอ่ะ น้องๆครับสำหรับคลิปนี้เราจะมีแค่นี้นะคือแฮทขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ก็คือยากมากๆเลยนะสำหรับตัวแฮทแล้วก็สำหรับพี่สาวสำหรับทุกอย่างแล้วก็แล้วหลายอย่างเราไม่สามารถปรับถ่ายโชว์ในคลิปวิดีโอได้ด้วยครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าเราจะเจอกันนะครับแล้วเราจะทำอะไรเป็นพิเศษให้กับคนไร้บ้านที่อเมริกาด้วยนะครับน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ